สบายดีทุกท่าน ตอนนี้เราก็มาที่ร้านค้านะท่านมาซื้อกับคงกับข้าวไปใส่บาตรนะพี่น้องเอ้ย เออ ตื่นตื่นเช้าเกินไม่มีกับข้าวใส่บาตร <laughs>
เช้าวันนี้
เออ
เช้า
ฮะ
อ่ะ
ฮะ ไปเสมอจะเฮีย
ขาเด้อ
เออปกติเสมอตีสี่ใช่ไหมเลยเสมอตีห้าครึ่ง
เออ
วันนี้วันพระต้องตื่นสายหน่อย
มีอะไร โอ้ย
ยิ่งกระเฮยจบบาท
จุกนะไม่จุกละสิบเนี่ยมีสามจุกมีสามอันเนี่ยจุกละสิบเนี่ยเลย
เออไปไปใส่บาตรไป
จุกละสิบมีสามจุก
เออเอาอะไรใส่บาตรทีนี้กับข้าวนี่
พระอยู่ที่องค์กี่
ใส่แล้วกับข้าวนี่
หัวองค์ละ อินน่ะ
คนม่วงกี่องค์ไตกี่
อ่า
อืม
อ่าวิเกยก็องค์กี่ไหนเนาะก็ฮักวีละกี่ในโคกลางก็เลย ยี่สิบฮะมีบ่องค์สหพัฒน์ม่วง
อืม ไม่มีอาหารอะไรเลย
เอาอะไรในหมูในแยกมาให้ไหม
น้องหมู บัตรมาอีกแล้ว
สำนักสงฆ์ล่ะที่เปิดตะ
อืมที่ไปเพิ่นนะ
องค์พระกับตะ
อ๋อ
ศาลา
อืม
โอ้อีได้นี่
อีเรื่องอาหารนะ
เจอบ่ละบ่สมาเจอเจอไปในแพงหักหลังบ่แล้ว
ไป ไปได้กับข้าว ไปใส่บาตรแล้วพี่น้องเอ้ย ไปต่อ วันนี้ไปใส่บาตรนะวันพระใหญ่นะท่าน คนน่าจะเยอะนะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเลี้ยวเข้า สำนักสงฆ์แล้วพี่น้องเอ้ย ก็รถคันนี้รู้สึกว่าเสียงมันดังๆอีกแล้วนะพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อมใหม่ๆเสียงนิ่มดี ตอนนี้เริ่มดังอีกแล้ว ไปออกเดินทาง มาลุ้นกันว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่า อ่าลุ้นๆพี่น้องเอ้ยสิมีคนหลายทำไร ก็ชาวบ้านจอดรถไว้ข้างนอกนี่ รถที่ตกน้ำวันนั้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เออทางเข้า สมพอเขาเอารถเข้ามา โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าตาหนูมาแต่เช้า มา อาดคือบ่มามา
ว่าพระอาจารย์คนเฮ็ดแต่เช้านะตะลุมาว่าเด้อคนไป
มาแต่ตีห้า ปอตาหนูมาตั้งแต่ตีห้า
ค่อยมา
อ๋อ คือบ่ไปบิณฑบาตน้ำพระโลด อ๋อ มาถือของถือหยังซอยพระตอนเช้าโลดไปหยัง เออ ตาหนูมาแต่ตี มาเฮ็ดหยังตีห้าบัดนี้
แข็งแรง
อืม
ยุ่งสตาเจ้า
ฮะ มันเป็นอะไรรถนี่
อาบุจกเกียละมันเมียละ
เออ
บุจกเกียละ
อ่าตอนนี้ชาวบ้านเริ่มทยอยมา วันนี้มื้อวันพระเนาะคนสิหลายแน่จังหน่อย เออ ทางเขานี่
เออธรรมดาธรรมดา
สุดยอดเลย
ไหนแหละไหนแหละวัด
เออ
แตกแบบนี้แหละ
พี่อาโจให้จะไหนได้อีกจูบเป็นเดียว มาเบิ้นะ แต่อาตัวอะไรมาตั้งโค้งนี่นะ
โอ้หมอกเกลือนเลยเด้อ
ชาวบ้านเริ่มทยอยมาตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเออสิบสองแล้ว เออ
โอ้เชือกเปลี่ยนเหรอวันไปก็น่าดอก
ชาวบ้านมาสิบสองคนแล้วตอนนี้ เออ แต่หนูมาตีห้า เออ โอ้นี่แก๊งวัยรุ่นเนาะ เออ เอาทุกท่านอัปเดตล่าสุดนะฮะ วันนี้ถวายนะฮะศาลา พร้อมกับองค์พระนะท่านถวายเมื่อนี้ อันนี้มีการโยงสายสิญจน์ไปแล้วนี่ ถวายทั้งหมดนะฮะ โดยมีผมเป็นตัวแทนนะท่าน โดยมีผมเนี่ยเป็นตัวแทนในการนำถวายนะพี่น้องเอ้ย เออแต่ผมว่าบ่เป็นนะพี่น้องเลยผมก็ บ่เป็นก้าวเลยนะแต่ผมสิ เป็นตัวแทนพนมมือนี่ เออเอามีการโยงสายสิญจน์ไปแล้วนะฮะ เออ อันนี้เพิ่นก็กำลังขุดตอไม้ออกนะท่าน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเพิ่นจะ เคลียร์สถานที่แล้วเอาไว้เวียนเทียน เออจะพากันมาเวียนเทียนอยู่นี่แหละ เออแต่ผมไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า ไว้พระก่อนเออ งามขนาดเลยพระนุ่มเลยพี่น้องเอ้ย พระบ่เฒ่าเลย ถวายถวายมื้อนี้ แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย นะมื้อนี้พากันเก็บรายละเอียดซุมนี้ละ นี่ละ มื้อนี้ปิดงานเนาะ
ครับวันนี้ปิดงาน
เออเอาให้แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้ปิดงานทุกท่านเลย เออ องค์พระนี่ยังทาสีบ่แล้วเด้พี่น้องอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าติเด้ เออพระอาจารย์จะทาสีอยู่ ทาสีรองพื้นไปรอบก่อนฝนตกใส่ลอกหมดแล้ว เออ เดี๋ยวสีจริงยังไม่มา อาจจะรองพื้นซ้ำอีกทีหนึ่งดูก่อน แล้วแต่พระอาจารย์สิเฮ็ด เออ เอา เออ อันนี้นี่บัดยามนั้นเพิ่นเทพื้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นสิเทพื้นแล้วมันก็สิแข็งกว่าเก่า เออแล้วต่อในอนาคตถ้าต่อออก มันจะมันจะมีหลายตัวยึดอันนี้แค่สีเสามันก็ อาจสิ เวลาลมมาอาจสิมีโยกนิดหน่อย แต่ว่าดูแล้วไม่โยกดอกพี่น้องเอ้ยลมอยู่ในป่าเนี่ยมันบ่ค่อยมีดอก เออ อยู่ ยังไงก็อยู่เนาะ บ่ไปใส่ดอก
ใส่ตัวจายอย่างน้อย
อืม เออ เอาชาวบ้านมาหลายแล้วบัดนี้ ชาวบ้านมาหลายคนแล้ว วันนี้เก็บงานเด้อพี่น้องเอ้ย เออ เอาโอเคฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน เข้าวัดเข้าวาพี่น้อง คนเต็มศาลา